จนก็อย่าบ่น รวยก็อย่าอวด เพราะเกมชีวิตยังไม่จบ หลายคนเนี่ยที่มองเห็นคนอื่นว่าเขาอวดรวย หรือหลายคนมองเห็นว่างั้นฉันบอกว่าฉันจนดีกว่า วันนี้จะมาจำแนกแยกให้ฟังว่ามีเหตุผลอะไรบ้าง ที่เราไม่ควรอวดรวย และไม่ควรอวดจนค่ะ ซึ่งเหตุผลที่ไม่อยากให้ทุกคนบอก ไม่ว่าคุณจะจนหรือจะรวยหรือจะปกติก็ตาม มีเหตุผลหลายด้าน ทั้งเชิงจิตวิทยา ความปลอดภัย ภาพลักษณ์ เรามาเริ่มกันที่อันดับแรก ด้านความปลอดภัย ถ้าคุณอวดว่ารวย เสี่ยงแล้วที่จะถูกปล้น ถูกขโมย ถูกชิงทรัพย์ หรือถูกหลอก แต่ถ้าบอกว่าจน ก็เสี่ยงที่จะถูกเอาเปรียบ หรือโดนกีดกันบางอย่าง เช่นโดนกีดกันออกจากสังคม หรือว่าโดนกีดกันออกจากการกู้เงิน เพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ผ่านแล้วค่ะ ด้านที่สองค่ะ ด้านความสัมพันธ์ ถ้าอวดว่ารวยวันนี้ คนอาจจะเข้าหาคุณเพียงเพราะผลประโยชน์ ไม่ใช่การเข้าหาเพราะตัวตนของคุณที่แท้จริง เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะหาความจริงใจจากใครไม่ได้เลย ถ้าเราอวดรวยค่ะ และถ้าเราอวดว่าเราจน เราอยากบอกคนอื่นว่าฉันไม่มีเงินนะ ฉันไม่มีหรอก ฉันจนมากเลย สิ่งนี้ในด้านของความสัมพันธ์ อาจจะทำให้คุณถูกดูถูก ถูกเหยียดหยาม และไม่น่าเคารพเท่าเดิม โดยที่ใครหลายคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าทำไมคนอื่นถึงไม่เรียกเราเข้าสังคม หรือไม่เคารพเราเหมือนเดิม หรือบางคนอาจจะตัดพ้อด้วยซ้ำว่าเนี่ยเขาเห็นว่าฉันจน เขาเลยไม่ให้ฉันเนี่ยเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้น มากไปกว่านั้น ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัว การที่บอกว่ารวยหรือจน จะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ดี และอันตรายในครอบครัวด้านความสัมพันธ์อย่างแน่นอนค่ะ หลายครอบครัวที่มีปัญหากัน เพียงเพราะว่ามีปัญหาด้านการเงิน ก็เลิกรากันมานับไม่ถ้วนแล้วในประเทศเรา ข้อที่สาม ด้านภาพลักษณ์และจิตวิทยา การที่เราอวดรวยหรืออวดจนเนี่ยจะทำให้เราถูกตรีตาหรือตัดสินจากสังคมไปโดยปริยาย โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ บางคนถ้าบอกว่าอ่าฉันรวยหรือว่าอวดรวย คุณอาจจะโดนตีตราว่าคนนี้หยิ่ง คนนี้เขาไม่คบคนอื่นหรอก คนนี้เขาไม่ค่อยคุยกับใครหรอก คนนี้เขาไม่ค่อยสนใจใครหรอก เขาสนใจแค่ตัวเองเท่านั้น หรือว่าเราอาจจะถูกคาดหวังในตัวสูง เพราะคนคิดว่าดูสิ รวยแล้วเป็นแบบนั้น รวยแล้วเป็นแบบนี้ คือ